วันก่อนครับทำไมครับ หยิบมือถือขึ้นมา ไล่ผ่านดูตามโซเชียลเน็ตเวิร์ก เจอข่าวนี้ครับ โคอาล่ากำลังจะหายไปภายในปี 2050 มาอีกแล้วครับ ข่าวน่าละเหี่ยใจดูช่องนี้มันมีข่าวดีบ้างไหมวะเนี่ย เราพูดเรื่องน้ำท่วมพูดเรื่องไฟป่าอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พูดเรื่องความเดือดร้อนที่มนุษย์จะเจอ แต่แน่นอนครับว่ามนุษย์ไม่ใช่สปีชีส์เดียวที่จะเจอความเดือดร้อนจากความเปลี่ยนแปลงของโลก สัตว์ก็เช่นเดียวกัน สัตว์สูญพันธุ์สัตว์ไม่มีที่อยู่อาศัยสัตว์ไม่มีอาหาร นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลา จริงๆมันเกิดขึ้นถี่และบ่อยมาก ปีนึงมีสัตว์สูญพันธุ์จำนวนมหาศาล เพียงแค่รอบนี้มันเกิดขึ้นกับสัตว์ที่เป็นไอคอนของความมหัศจรรย์ของธรรมชาติไอคอนของความสัมพันธ์เชื่อมโยงที่มนุษย์ยังพอเหลืออยู่อย่างเล็กน้อยไม่ว่าสายสัมพันธ์นั้นจะเบาบางแค่ไหนแต่ว่านี่คือสัตว์ที่ทำให้เรายังรู้สึกว่าเรายังอยากแคร์อยู่บ้างอยากรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้บ้างโคอาล่าครับเป็นอีกสัตว์อีกชนิดหนึ่งซึ่งกำลังเข้าไปสู่รายชื่อ ของสิ่งที่ใกล้จะสูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้ โดยข้อมูลตรงนี้นะครับมาจากรายงานของ IUCN นะครับหรือว่า International Union for Conservation of Nature นะครับซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ ซึ่งก็ได้จัดว่าโคอาล่าเนี่ยล่าสุดนะครับ อยู่ในสถานะ vulnerable หรือว่าเกือบอยู่ในข่ายใกล้การสูญพันธุ์ ซึ่งถ้าหากไม่มีการจัดการอย่างเร่งด่วนโคอาล่าจะสูญพันธุ์ไปภายในปี 2050 อีกไม่ถึง 30 ปีหลังจากนี้นะครับผม โดยปัจจัยสำคัญที่ทำให้โคอาล่าเนี่ยเข้าใกล้การสูญพันธุ์มากขึ้นเรื่อยๆก็คือ 1. ภัยแล้ง 2. โรค 3 คือภัยจากมือมนุษย์นะครับ เช่นโดนรถชนตายหรือไม่ก็แบบว่าสัตว์ที่มนุษย์เลี้ยงไว้ไปกัดโคอาล่าจนตายอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายที่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะทำให้โคอาล่าอยู่ต่อไม่ได้ ก็คือการสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัย ซึ่งหลายคนเห็นแล้วว่าไฟป่าเนี่ยได้กลายเป็นปัญหาอันใหญ่มากๆของประเทศออสเตรเลีย และผู้ที่จะเดือดร้อนจากสิ่งนี้โดยตรงก็คือสิงสาราสัตว์ทั้งหลายและโคอาล่าเป็นหนึ่งในนั้นครับผม แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดเรื่องน่าเครียดเหล่านี้กันเพิ่มเติมนะฮะเรามารู้จักเจ้าโคอาล่าให้ดีกว่านี้หน่อยนะฮะสิ่งน่าสนใจเกี่ยวกับโคอาล่าข้อแรกก็คือโคอาล่านั้นน่ารัก ส่วนข้อ 2 โคอาล่านั้นไม่ใช่หมีนะครับผมอันนี้คงรู้กันอยู่แล้วล่ะโคอาล่านะครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำพวกมาซูเปียลนะฮะหรือว่าสัตว์เลี้ยงนมที่มีกระเป๋าหน้าท้องนะครับเป็นญาติกับจิงโจ้อย่างนี้นะไม่ใช่หมีนะจ๊ะน้องๆทุกคน แล้ว 3 โคอาล่านี้มีถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่แค่แถบเดียวบนโลกใบนี้นะครับคือบริเวณแถวตะวันออกของประเทศออสเตรเลีย แถวรัฐควีนสแลนด์วิกตอเรียนิวเซาท์เวลส์นะครับเป็น 3 รัฐที่โคอาล่าอาศัยอยู่ที่นั่น ถ้าพูดถึงแผนที่ของออสเตรเลียโดยรวมเนี่ยทางด้านตะวันตกนะครับผมแถวนั้นจะเป็นทะเลทรายแถบที่เรียกว่า outback กันจะแห้งแล้งแล้วก็ไม่ค่อยมีสิ่งมีชีวิตอะไรมากมายเท่าไหร่แต่ถ้าพูดถึงทางภาคตะวันออกไล่ไปถึงตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะเป็นโซนที่มีป่าเยอะนะครับไล่ตั้งแต่ป่ายูคาลิปตัสป่าโปร่งในตอนล่างขึ้นไปถึงป่าดิบชื้นในตอนบนนะครับตรงนี้ก็จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่เยอะนะฮะแล้วก็เป็นจุดที่เจ้าโคอาล่านี้อาศัยอยู่นะครับอาหารหลักของโคอาล่านะครับก็คือต้นยูคาลิปตัสนะครับซึ่งมักจะเป็นพิษกับสัตว์ส่วนใหญ่ในระบบนิเวศเพราะฉะนั้นมีสิ่งมีชีวิตไม่กี่อย่างเท่านั้นที่สามารถกินใบของยูคาลิปตัสได้ซึ่งเรื่องที่น่ารู้อีกอย่างก็คือใบยูคาลิปตัสเนี่ยสารอาหารต่ำมากนะครับทำให้กินไปก็ไม่ค่อยได้แคลอรี่อะไรเท่าไหร่ทำให้โคอาล่าเนี่ยสามารถหลับคาต้นยูคาลิปตัสได้ถึง 18 ชั่วโมงนะครับต่อวันเช่นเดียวกันกับคนที่ทำงานเยอะเกินไปอย่าง โคอาล่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ไม่มีใครไปล่าอะไรมันถือว่าเป็นสัตว์ที่ออสเตรเลียพยายามสงวนไว้อย่างดีนะครับแต่ว่าถ้าย้อนอดีตกลับไปประมาณ100 ปีที่แล้วนะครับในช่วงปี 1920 เนี่ยโคอาล่าโดนล่าหนักมากนะครับผมโดยประโยชน์หลักๆของโคอาล่าในตอนนั้นก็คือเอาขนนี่แหละครับไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับเป็นสินค้านะฮะแต่ปัจจุบันนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับโคอาล่านี้นอกเหนือจากน่ารักแล้วนะฮะก็ยังมีความสำคัญกับระบบนิเวศเป็นอย่างมากด้วยเพราะอย่างที่บอกไปเป็นสัตว์ที่กินต้นยูคาลิปตัสซึ่งต้นยูคาลิปตัสเนี่ยจะมีเยอะในป่าแถวป่าโปร่งของออสเตรเลียนะครับแล้วใบของต้นยูคาลิปตัสซึ่งบวกกับมีน้ำมันอยู่ในต้นเนี่ยมันจะเป็นเชื้อเพลิงเป็นอย่างดีเวลาเกิดไฟป่าเพราะฉะนั้นการมีอยู่ของหมีโคอาล่าเนี่ยก็เป็นเหมือนการควบคุมจำนวนเชื้อเพลิงที่เกิดมาจากเศษซากใบของต้นยูคาลิปตัสในช่วงหน้าแล้งนะครับเวลาเกิดไฟป่าเนี่ยถ้าไม่มีโคอาล่ามาคอยกินใบไม้เหล่านี้เลยตอนที่ยังอยู่บนต้นเนี่ยไฟป่าก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้นนอกจากนั้นนะครับในหน้าฝนเนี่ยอุนจินะครับของโคอาล่าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสารอาหารสำคัญครับที่จะช่วยฟื้นฟูป่าที่โดนไฟไหม้มาจากหน้าแล้งและก็เป็นสารอาหารสำคัญให้กับแมลงและก็สัตว์เล็กๆที่หากินอยู่ตามพื้นของป่าด้วยครับเพราะฉะนั้นโคอาล่านะครับนอกจากน่ารักนะครับผมพูดไปแล้วยังว่าโคอาล่าน่ารักนะครับ ก็ยังมีความสำคัญกับระบบนิเวศเป็นอย่างมากควรค่าแก่การรักษาไว้อย่างเต็มที่นะครับแต่พูดไปก็เหมือนลำเอียงเพราะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่โคอาล่าหรอกครับคือโคอาล่าเนี่ยสำคัญแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าสัตว์ทุกชนิดเนี่ยมันมีความสำคัญเป็นจิ๊กซอว์ในระบบนิเวศทั้งสิ้นขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปมันก็จะกระทบเป็นลูกโซ่ต่อไปเรื่อยๆโคอาล่าเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของสปีชีส์ในป่าเท่านั้นแต่ไม่ว่าจะเป็นสปีชีส์ไหนครับถ้าเราดึงออกมาจากระบบนิเวศโดยรวมเนี่ยมันมีผลกระทบทั้งหมดอยู่แล้วซึ่งจริงๆนี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็น ผลลัพธ์ที่รุนแรงที่สุดนะครับของการเสื่อมโทรมของธรรมชาติคือการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพหรือภาษาอังกฤษเรียก loss of biodiversity นะครับเพราะมันจะทำให้ระบบนิเวศในหลายๆพื้นที่บนโลกเนี่ยอยู่ไม่ได้เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงปัจจัยหนึ่งส่งผลไปทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ระบบล้มทั้งระบบได้และสุดท้ายผลมันก็วกกลับมาหามนุษย์ซึ่งยังไงเสียเราก็ต้องการทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศซึ่งมีความสมบูรณ์ในการดำรงอยู่ของพวกเราซึ่งเหตุปัจจัยที่ทำให้โคอาล่าใกล้สูญพันธุ์มากขึ้นเรื่อยๆก็คือไฟป่าที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปแล้ว โดยปกติเนี่ยต้นไม้แถวออสเตรเลียนะอย่างต้นยูคาลิปตัสเนี่ยเขาวิวัฒนาการมาเพื่อรับกับไฟป่าอยู่แล้ว ต้นยูคาลิปตัสเนี่ยจริงๆเขามีความทนไฟเป็นอย่างมากพอหมดฤดูไฟนะครับเขาไม่ได้ตายนะครับต้นยูคาลิปตัสพร้อมจะแตกหน่อใหม่ทันทีฟื้นคืนชีพมาได้ทันทีทันทีที่ได้ฝนเพราะว่านั่นคือไฟป่าในยุคก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ได้รุนแรงมากพอที่จะไหม้ไปถึงยอดของยูคาลิปตัสได้นั่นแปลว่าภาวะไฟป่าที่รุนแรงขึ้นด้านหนึ่งมาจากการขยายการอาศัยอยู่ของมนุษย์นะครับและการกระทำต่างๆของมนุษย์อีกด้านหนึ่งมาจากภาวะ climate change เนี่ยรวมกันปุ๊บก็ทำให้ไฟป่ามันแรงขึ้นแล้วไฟที่ไหม้รุนแรงขึ้นบางครั้งก็ทำให้ป่ายูคาลิปตัสเนี่ยไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองจากฤดูไฟได้สุดท้ายก็กระทบที่อยู่อาศัยของโคอาล่าในที่สุดนะครับนี่คือปัจจัยสำคัญที่กำลังต้องแก้ไขเป็นอย่างยิ่งที่ออสเตรเลียนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูกันต่อว่าแก้ไขยังไงนะครับขออนุญาตขยี้ความน่ารักของโคอาล่าเพิ่มอีกนิดนึงนี่คือเพลงที่แต่งโดยพิงฟองนะครับผู้แต่ง Baby Shark นั่นแหละครับมีเพลงโคอาล่าด้วย
I'm a koala la la la, koala la la la, koala la la la,
ลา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 แล้วเท่านั้นยังไม่พอ นี่ใครจะทนไหวใครจะทนไหวดู ส่วนอันนี้นะครับเป็นโคอาล่าที่ตกมาจากต้นไม้แล้วกำลังโวยวายอยู่ ใช่ครับมันร้องอย่างนี้ครับ โอ้โหบ่นเพื่อนบ่นยัง มันยังน่ารักในแบบหนึ่ง กึ่งน่ารำคาญนิดนึงแต่ก็ โอ้โห ไม่เป็นไรนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเป็นบทเรียนว่าให้โคอาล่าอยู่บนต้นไม้อยู่ในป่าของมันดีแล้วถ้ามันตกลงมาปุ๊บคุณจะต้องฟังเสียงนี้ไปชั่วกัปชั่วกัลป์เป็นการรีมายว่ามนุษย์มึงไม่สามารถดูแลให้โคอาล่าอยู่บนต้นไม้ของตัวเองได้ นะกลับมาเรื่องปัญหากันต่อนะครับสถานการณ์ที่ออสเตรเลียเนี่ยตั้งแต่ปี 2001 เป็นต้นมาเนี่ยโคอาล่านะครับมีจำนวนลดลงตั้งแต่ประมาณ 33-61% นะครับ ลดลงเยอะมากแล้วคาดว่าในธรรมชาติเนี่ยมีอยู่ไม่ถึงแสนตัวแล้วนะครับดีไม่ดีตามการคาดคะเนบางอันเนี่ยบอกว่าไม่ถึง 50,000 ตัวซะด้วยซ้ำนะครับผมจากเดิมเคยมีเยอะเต็มไปหมดเต็มทวีปเลยนะฮะซึ่งอันนี้ไม่เหมือนกับจิงโจ้นะครับจิงโจ้ที่ออสเตรเลียเนี่ยยังมีให้เห็นเต็มไปหมดไปไหนก็เจอนะครับโคอาล่านี่อยากเจอต้องไปที่สวนสัตว์นะครับผมแล้วก็ถ้าเจอโคอาล่าบาดเจ็บที่ไหนเนี่ยเขาก็จะมีศูนย์ดูแลโคอาล่าตามรัฐต่างๆตามเมืองต่างๆไว้เพราะว่าถือว่าเป็นสัตว์ล้ำค่ามากๆขณะที่จิงโจ้ยังคงมีจำนวนเยอะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับผมทั้งรัฐควีนส์แลนด์นิวเซาท์เวลส์แล้วก็วิกตอเรียเนี่ยทั้ง3รัฐก็ออกมาประกาศนโยบายแล้วว่าจะมีการรักษาพื้นที่อยู่อาศัยของโคอาล่าไว้เป็นจำนวนกี่ตารางกิโลเมตรก็ว่าไปนะฮะจะมีการพยายามควบคุมประชากรโคอาล่าให้อย่างน้อยถึงแม้ไม่เพิ่มขึ้นก็ให้คงที่ไม่ให้ลดไปมากกว่านี้แล้ว แล้วก็ลดปัจจัยที่จะเป็นภัยคุกคามต่อที่อยู่อาศัยของโคอาล่าลดลงอย่างน้อยให้ได้ 25% นะครับผมก็เป็นเป้าหมายที่ทางออสเตรเลียตั้งเอาไว้นะฮะอย่างรัฐนิวเซาท์เวลส์นี่ลงเงินไปถึง 193 ล้านดอลลาร์ด้วยกันนะครับในการปฏิบัติการแผนการคืนชีพโคอาล่าครั้งนี้ก็ขอให้ทั้ง3รัฐในออสเตรเลียทำให้ได้สำเร็จนะครับผมเพราะว่าถ้าทำสำเร็จนะครับโคอาล่าไม่ใช่แค่สมบัติของประเทศออสเตรเลียเท่านั้นแต่เป็นสมบัติของดาวเคราะห์ดวงนี้ที่มีคุณค่าทางจิตใจเป็นอย่างมาก เพราะมันน่ารักแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเราพูดเรื่องการสูญเสียทางชีวภาพการสูญพันธุ์ของสัตว์เนี่ย ไม่ต้องไปไกลถึงออสเตรเลียก็ได้อย่างที่รู้กัน สัตว์ในประเทศไทยที่ล้ำค่ามากๆก็ได้สูญพันธุ์หรือว่าใกล้สูญพันธุ์มากขึ้นทุกทีแล้วเพียงแค่เราพูดถึงโคอาล่าก่อนเพราะว่ามันคนรู้จักเยอะแต่จริงๆวกกลับมาที่ไทยเนี่ยก็มีตัวอย่างให้เราพูดกันเยอะครับผมเพราะงั้นอย่างน้อยนะครับจะขอพูดถึงสัตว์ในไทยเองอีก5ชนิดนะครับที่สูญพันธุ์ไปแล้วหรือใกล้สูญพันธุ์ทันทีนะครับซึ่งเป็นสัตว์ที่น่ามหัศจรรย์มากๆนะครับแต่ละสายพันธุ์สิ่งแรกคือกระซู่นะครับเป็นแรดพันธุ์ขนาดเล็กนะฮะมีขนด้วยอยู่ในสภาพที่โดนคุกคามอย่างวิกฤตนะครับผมประเทศไทยนะฮะก็เคยมีพยายามในการรักษาพันธุ์กระซู่มามากมายเคยพยายามเอากระซู่40ตัวนะครับมาเลี้ยงนะฮะแต่ในภาวะที่กักขังเอาไว้เนี่ยมันไม่ยอม มีลูกเลยอะครับผมกระซู่ที่เอามาเลี้ยงไว้ก็ตายไปจำนวนมากแล้วไม่มีการเกิดใหม่เลยนะครับตลอด20 ปีที่เอามาเลี้ยงไว้เพราะฉะนั้นมันต้องการป่าที่อุดมสมบูรณ์จริงๆถึงจะรักษาไว้ได้ตอนนี้ก็ไม่ใกล้ก็ใกล้เคียงครับใกล้สูญพันธุ์มากๆแล้วนะครับกระซู่เนี่ยอันที่2ครับสมันหรือเนื้อสมันนะครับอันนี้สูญพันธุ์ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นกวางที่สง่างามมากอ่ะ เขานี่สามารถแตกกิ่งก้านได้ถึง33กิ่งนะครับผมดูภาพดิฮะว่ากันว่าตัวสุดท้ายนะครับโดนยิงตายไปตั้งแต่ปี 2475 นะครับปีเดียวกับการเกิดขึ้นของประชาธิปไตยในประเทศไทยเลย เกิดยังวะเกิดหรือยังวะประชาธิปไตยเกิดหรือยังวะประชาธิปไตยเกิดหรือยังวะก็ที่มันโดนยิงตายโดนล่าเยอะขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าที่อยู่อาศัยเดียวของเนื้อสมันนี่คือแถวบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วพอมนุษย์ขยายถิ่นที่อยู่เข้าไปมากเรื่อยๆเนี่ยก็มีการเปลี่ยนเป็นพื้นที่เพาะปลูกพื้นที่นาแล้วก็สมันเนี่ยก็โดนล่าไปจำนวนมากนะครับจนกระทั่งสูญพันธุ์ไปในที่สุดตัวที่3ลิ่นครับผมหรือว่าตัวนิ่มนะครับจริงๆลิ่นเนี่ยมีทั้งหมด8สายพันธุ์8ชนิดด้วยกันแต่พบในไทยก็อยู่2ชนิดนะครับซึ่งอยู่ใน Red List ของ IUCN เหมือนกันก็คืออยู่ใน list ของสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างเต็มที่เหตุผลหลักๆอันนี้ก็คือโดนล่าครับแล้วก็โดนส่งออกไปเพราะว่ามีหลายประเทศมีดีมานด์ต้องการกินตัวลิ่นเนี่ยนะฮะประเทศเวียดนามประเทศจีนเป็นอันดับต้นๆเลยซึ่งแน่นอนความเชื่อก็เหมือนเดิมครับคิดว่าเป็นยาครับผมกินแล้วสุขภาพแข็งแรงแม่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าเวลาจับตัวลิ่นเนี่ยน่าสงสารมากเพราะว่าแค่เอาไม้ไปให้มันขดตัวรอบอะอย่างเงี้ยมันก็เกาะไม่ยอมปล่อยเลยเพราะว่ามันคิดว่ามันจะปลอดภัยไงในการขดตัวเองไว้รอบไม้นั่นเพราะฉะนั้นนายพรานเวลาจับอะไรนี่ก็ง่ายนิดเดียวครับเพราะเหมือนลิ่นเขารู้เท่าไม่ถึงการนะครับก็เลยยอมไปแต่โดยดีอันดับ4ครับพยูนครับผม เหลือในธรรมชาติกี่ตัวให้ทาย200ตัวมีทั้งฝั่งอ่าวไทยกับอันดามันนะครับแต่เหลือน้อยเต็มที อันนี้ก็อยู่ใน Red List นะครับอยู่ในตัวแดงชัดๆเลยว่าใกล้สูญพันธุ์มากๆแล้วก็ห้ามล่าโดยเด็ดขาดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางการไทยนะครับทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยพยายามจะเอาจริงเอาจังเรื่องนี้มากๆเพราะว่านอกจากจะเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์แล้วนี่ยังเป็นหน้าเป็นตาเป็นไอคอนของทะเลไทยด้วยถ้าเรารักษาพยูนไทยเอาไว้ไม่ได้เนี่ยในอนาคตก็คงรักษาอีกหลายอย่างไม่ได้ไว้เช่นเดียวกันและอันดับ5นะครับผมนกแต้วแล้วทองคำนะครับนี่เขาถือว่าเป็น1ใน30นกซึ่งสวยงามที่สุดในโลกปัจจุบันอาศัยอยู่ในประเทศไทยก็แถว ตอนล่างของชายแดนพม่าลงมาแถวประมาณเทือกเขาตะนาวศรีอะไรอย่างงี้นะครับผมมีบริเวณที่อยู่อาศัยค่อนข้างแคบมาก แล้วจำนวนก็น้อยลงไปเยอะอันนี้ก็ติด Red List นะครับ list สีแดงของ IUCN เช่นเดียวกันนะครับใกล้สูญพันธุ์มากๆแล้วนะฮะปัจจุบันกฎหมายเนี่ยห้ามทั้งล่าตัวนกเองหรือห้ามแม้กระทั่งมีรังของนกแต้วแล้วทองคำไว้ครอบครองนะครับผิดกฎหมายนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยกฎหมายไทยที่คุ้มครองสัตว์เหล่านี้เอาไว้ก็คือพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับซึ่งฉบับล่าสุดเนี่ยใหม่มากปี 2562 นั่นเองแต่ว่าจริงๆเริ่มมาตั้งแต่60 ปีที่แล้วนะครับผมฉบับแรกคือปี 2503 ตอนนั้นเนี่ยกำหนดให้มีสัตว์สงวนทั้งสิ้น9ชนิดนะครับคือแรดกระซู่กูบีควายป่าละมั่งสมันเนื้อทรายเลียงผากวางผา จากนั้นก็มีการเอาบางอย่างออกเพราะว่ามีทั้งจำนวนมากขึ้นจนไม่ใกล้สูญพันธุ์แล้วกับสูญพันธุ์ไปแล้ว <laughs> ไม่ต้องสงวนแล้วจนกระทั่งปี 2535 เนี่ยก็กลายเป็นมีทั้งหมด15ชนิดนะครับสัตว์สงวนแล้วก็ปี 2562 เพิ่มมาเป็น19ชนิดแต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้กฎหมายจะมีอยู่เนี่ยแต่ปัญหาการลักลอบการยิงสัตว์ป่าการล่าสัตว์ป่าก็ยังมีอยู่นะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันและเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเจ้าหน้าที่อุทยานเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยมีกันอยู่หยิบมือเดียวแต่ว่าพื้นที่ป่ามันเยอะมากนะครับผมจับยังไงก็ไม่หมดนะครับ จำนวนสัตว์ป่าของไทยก็ลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะครับเป็นเรื่องน่าเศร้าเป็นอย่างมากแต่บางทีไม่ต้องไปล่ามันหรอกครับผมแค่เราตัดไม้ทำลายป่านะครับมันก็ตายแล้วเพราะว่ามันไม่มีที่อยู่นะครับผมประเทศไทยเราให้ทายครับเหลือพื้นที่ป่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับตึกตอกตึกตอก 31.64% ไม่ถึง1ใน3ของประเทศเรานะครับ ถ้าจะเทียบกับประเทศอื่นนะฮะรัสเซียมีป่า 70% สวีเดนมีป่า 69% ญี่ปุ่นมีป่า 67% ลาวประเทศเพื่อนบ้านเรามีป่า 71.6% แต่แน่นอนล่ะมันก็มีบางประเทศซึ่งมีน้อยกว่าเราอย่างจีนนะครับมีพื้นที่ป่าเหลือแค่ 23% เท่านั้น อินเดียเหลือแค่ 25% เท่านั้นส่วนไทยอย่างที่บอกไปอยู่ที่ 31.64% กลับมาดูที่ประเทศไทยนะครับหากเราอ้างอิงตามนโยบายป่าไม้แห่งชาตินะครับ เรากำหนดให้มีพื้นที่ป่าทั่วประเทศเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเราตั้งไว้ที่ 40% นะครับโดยให้เป็นป่าอนุรักษ์ไม่น้อยกว่า 25% และเป็นป่าเศรษฐกิจและชุมชนไม่น้อยกว่า 15% นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ 31% กว่าๆขาดไปอีก 8% กว่าๆนะครับซึ่งมันจะดีกว่านี้ได้หรือไม่นะครับก็อยู่ที่การมีกฎหมายมีแล้วไม่พอการบังคับใช้กฎหมายและการเคารพกฎหมายและการไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ประเทศเรายังต้องพัฒนากันอีกไกลนะครับไม่ใช่แค่เรื่องนี้เท่านั้นอีกหลายๆเรื่องเลยเกี่ยวกับสังคมของเราซึ่งคำถามว่าแล้วมันจะดีกว่านี้ได้ยังไงนะครับสุดท้ายก็ต้องกลับไปสู่ปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศเราเหมือนเดิมในกฎหมายเหล่านั้นได้คิดถึงคนทุกกลุ่มที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับป่าของประเทศไทยหรือเปล่า นะครับสิ่งเหล่านี้มันต้องนำไปสู่การมองการพัฒนาอย่างสมดุลและเป็นองค์รวมในอนาคตของการรักษาผืนป่าของไทยไว้ให้ได้ซึ่งถ้าผืนป่ากลับมาแน่นอนสิงสาราสัตว์ก็จะกลับมาด้วยครับผม
แฟนๆเถื่อน Channel ทุกๆคนนะครับที่ชอบคอนเทนต์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสังคมสิ่งแวดล้อมการเมืองแบบนี้นะครับเรามีอัปโหลดใหม่กันแทบทุกวันเลยครับผมสามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage วรรณสิงห์และ Facebook Fanpage เถื่อน Channel ครับผมหรือไม่เข้าไปใน YouTube นะครับกด Subscribe ช่องเถื่อน Channel อย่าลืมเปิดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะใครชอบฟังเป็นเสียงเฉยๆนะครับ Search ในแอป Podcast เลยว่าเถื่อน Channel Podcast ครับ